ฟลิปซีรีส์ใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ Oppo Find เอ็น สาม Flip นะคะสำหรับรุ่นนี้รู้สึกว่าย่าถูกใจอยู่แล้วค่ะ ชอบมือถือที่มัน flip แล้วก็ที่สำคัญเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปค่ะ รุ่นนี้คือ cover ทุกอย่างที่เราต้องการเลยค่ะ เนื่องจากว่าเขาร่วมมือกับ Hasselblad ค่ะ กล้องดีมากๆ มีกล้อง สาม ตัว มี Cosmos Ring นะคะ แล้วก็มี Starlight Track คือตอนที่ถ่ายรูป มันเป๊ะมากๆมากๆ ทุกอย่างสวยมากๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญตามสไตล์ของ Oppo เลยค่ะ แบบ seamless ทุกอย่างแบบเป๊ะค่ะ
เห็นตอนเห็นดีไซน์ครั้งแรกย่าก็แบบอุ้ยน่ารักมากเลยคือ
สวยค่ะ รู้สึกว่าเครื่องนี้มีความหรูเพิ่มขึ้น มีความแพงมากขึ้นค่ะ
จริง
ใช่ สวยค่ะ
ดูหรูมาก
แค่แค่แค่ถือก็รู้สึก
อ่
เออแค่ถือ
เออ
า
ก็คือสวยแล้ว
สวย
ใช่ค่ะ
นี่
กล้องดีมากเลยใช่ไหมพี่ย่า
กล้องดีมากๆค่ะรับประกันได้เลยค่ะว่ากล้องดีมากๆ
อืม
รู้สึกว่าเป็น Oppo Find เอ็น สาม Flip นะคะ เป็น Portrait ที่ดีที่สุดถ่ายรูปได้ดีที่สุดใน
อืม
Flip Phone แน่นอน
เหมาะกับสายเซล
อืม
เหมาะมาก
ฟี่อย่างเราด้วย
ใช่ค่ะ แต่กล้องกล้องข้างกับกล้องข้างหลังเขาก็ดีค่ะ
อ่า
อืมอืม
ถ้ากล้องหน้ากล้องหลัง
ทุกอย่างดีหมดเลย
แต่หลายคนอาจจะเป็นห่วงเรื่องเปิดปิดเปิดพับไปพับมามันจะลงทุนอะไรขนาดไหนพี่ย่า
เออ เห็นเขาบอกใช้ได้หกแสนครั้งเลยเหรอคะพี่ย่า
ค่ะ
อืม
ก็ในในในการใช้งานมือถืออะค่ะ
อืม
ย่ารู้สึกว่า เราเปิดปิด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 
เออ
ตามที่เขาบอกอะค่ะ ไม่ถึงแน่นอน
เออ อืม
ใช่ค่ะแบบแบบทนแน่นอนค่ะ
อ๋อ
ทั้งทั้งรุ่นนี้แล้วก็รุ่นที่เป็นรุ่นใหญ่กว่านี้
อืม เออรอยพับล่ะคะพี่ย่าหลายคนกังวลเรื่องเอ๊ะแบบเวลาแบบ flip มันจะชอบมีรอยพับ
เครื่องนี้ไม่มีรอยพับ
แน่นอน
แน่นอน
อืม
<laughs> ก็ก็อย่างที่บอกค่ะแบบ
<laughs>
seam seamless มากๆ คือเขาทำแบบเนียนมากๆ
อืม
จะไม่รู้สึกค่ะ
เออ
อ่ะ
อ่ะพี่ถามเลยนะ
ฝาก ค่ะ
อาฝากเลยครับพี่ย่า
มาสาวก Oppo ค่ะพี่ย่าเชิญชวนเลย
ค่ะก็ขอฝากด้วยค่ะสำหรับ Oppo Find เอ็น สาม Flip นะคะ เป็น Flip Phone นะคะที่ถ่ายรูปสวยมากๆ เป็น Portrait ที่ดีที่สุดใน Flip Phone แน่นอนค่ะก็ฝากด้วย
อืม นี่โอ้โหดูแบบมูลค่าสูงพอสมควรเลย
พี่ย่า อ่า
ค่ะและ
ใช่ไหมคะ
เอ่อ
หมายถึงแหวนค่ะพี่ย่าแหวน
แหวนค่ะวันนี้มันมันเออจะถามถึงแหวนแหวนวงนี้ยังไงครับพี่ย่า
อ๋อ
ยังไงคะมันเตะตาตั้งแต่เดินเข้ามาเลยอ่ะ
เออ แต่มาก
ตลอดเลย
อืม
เออปกเอ้ยแต่อันนี้ใส่ใส่อยู่แล้วเหรอพี่ย่าใส่อันนี้อยู่แล้วเหรอ
ไม่ ไม่ ปกติ
อัน
อันนี้
ใช่
อันนี้อันนี้คือตัวแหวนมั่นแหวนมั่น
อันเดิมเหรอ
ใช่
ไหม
อ๋อ
วงนี้เหรอ
ใช่
เออแต่วันนั้นทำไมไม่เห็นข้างหลังว่ามันมี
อ๋อ ไม่ได้ไปเพิ่มไซส์ใช่ไหม
มีเพชรด้วย
ไม่ค่ะเหมือนเดิมเต็งเลยค่ะ
เออ
อ๋อ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ
เอออ่ะทำไมเออทำไมทำไมวันนี้ถึงใส่มาออกงานคะพี่ย่า
เออนานๆพี่ย่าหยิบมาใส่ครั้งนี่นานที่ยังไม่ได้ไม่ได้หยิบมาใส่ออกงานพี่ย่า
หนูใส่ทุกครั้งเลย
ใช่
จริงเหรอ
จริงเหรอใส่ตลอดเลยเหรอ
เราใส่ทุกวันเลยไหมคะ
หรือ
ไม่
หรือว่าใส่
ถ้าถ่ายถ่ายหนังถ่ายละครไม่ใส่อะค่ะแต่ว่า
อ่
อ่า
ส่วนมากแบบแบบออกจากบ้านก็
า
อ่าออกงาน
ติดก็ติดนิ้วค่ะ
เออเวลาใส่แล้วมันมีความกังวลไหมพี่ย่าหรือว่าเคยชินไปแล้ว
นิดหน่อยค่ะ แต่ว่าแบบแบบถ้าเดินคนเดียวก็จะทำอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าซ่อนหน่อย
ก็จะแบบหมุน
อ่าตอนอ๋อ
ใช่
อ๋อเออวันนี้ลาย่าหมุนก็เลยไม่ได้สังเกตเพจใช่ไหม
หมุนเรา เก๋ เออ
วันนี้ไว้ใจพวกพี่เหรอฮะ
เอ๊ะ
เออ
<laughs> มันมันปกติแล้วเราเราใส่นี่คือมันเป็นความชอบของเราเองหรือว่าพี่แบร์เขาอยากให้เราใส่ติดตัวไว้
ไม่ค่ะหนูชอบใส่ด้วยค่ะ
เออ
มันมันมันใหญ่ดีค่ะแล้วแบบมันจบแบบไม่ต้องใส่อย่างอื่นก็ได้
เออ อ่าเม็ดเดียวอยู่เลย
แล้วค่ะแล้วก็เป็นการให้เกียรติพี่แบร์ด้วยค่ะว่าเราเราใส่เรื่อยๆเขาก็เขาใส่ติดติดมือตลอดแบบทำอะไรก็
เออ เออ
ไปออกกำลังกายไปวิ่งเขาก็ใส่ค่ะ
เออ
อ่า
ของเราอะนะที่เราให้เขาเออ
ใช่ค่ะก็ก็เลยรู้สึกว่าเออเรามาอีเวนต์แค่นี้แล้วเราต้องใส่ให้เขาได้
เออ
เคยลืมใส่แล้วแบบว่าตอนไปเจอเขาไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ค่อย
อืม
เออ ชอบไหมฮะแต่ว่าถูกใจกับเม็ดนี้ ไม่อยากเพิ่มอีกเหรอบอกพี่แบร์เพิ่มไหม
ไม่ไม่เออจะมีอีกไหมจะ plan จะ
พอแล้วเหรอ
plan ไว้จะมีอีกไหมว่าเออ
เป็นคอลเลคชัน
มันแหวนแหวนมั่นแหวนแต่งอะไรอย่างเงี้ยเอาไหม
ไม่ติด ไม่ติดอ๋อ
ไม่ติด
ถ้ามีก็ไม่ติด
ใส่ครบห้านิ้วก็ไม่ติด
ไม่ติดค่ะ
เออ
เลย
เออ
ไม่ติดพอ
ซื้อมาเลยเบเบ้ซื้อมาเลย
เอออันนี้แสดงว่าอันนี้แหวนมากนะแต่ว่างานแต่งก็คือจะต้องเป็นแหวนอีกอีกวงหนึ่งไหมหรือว่าจะใช้วงนี้เลยพี่
แต่งเออต้องเป็น
ไม่ค่ะไม่ค่ะเออ
ยา
เอองานถ้าแต่งก็ต้องเป็น gold band ใช่ไหมคะ
อ่า
เป็นเป็นวงทอง
แล้วแต่แล้ว
อืม
ใช่ยังยังยังไม่ได้คุยกันค่ะยังไม่ได้คุย
แล้วแต่คู่ เออ
เอออ่ะ
เอาใหม่เอาอีกเอาอีกวง
เอาอีกอ่
เอาอีกวง
เหรอ
า
ตัดสินใจเองเลยตอนนี้
อ่า
เออบอกบอกพี่แบร์สิบอกพี่แบร์
ต้องมีอีกวงค่ะพี่
อ่า
เออไกลนิดหนึ่งต้องเป็นลักษณะยังไงเราชอบแบบไหนอีกวงหนึ่ง
ถ้าเป็นแหวนแต่งงานน่ะเหรอคะ
ไม่แหวนที่เราอยากจะให้พี่แบร์ซื้อให้เพิ่มอ่ะ
อ๋อเอาเพชรเพชรเล็กกว่านี้ก็ได้
อาจะได้
อาจจะได้แบบใช้
เออใส่แบบวันไม่ต้องกังวล
daily ได้ เออเออเออแต่ถ้าไปทำธุระคนเดียวพี่ย่าใส่ไหมเม็ดเนี้ย
อะไรนะคะ
เวลาไปทำธุระคนเดียวใส่ไหมลูกแหวนเนี้ย
ไปไหนมาในคนเดียว
ไม่ค่ะ
เพราะมันอันตรายใช่ไหม
มันใหญ่ใช่
เออเออก็เม็ดเล็กลงหน่อยเนาะบอกพี่แบร์เนาะเป็นแบบวง
อ่า
พี่ๆเขาพูดพี่ๆเขาบอก
ออกงาน
โอ้โห
เอ
พี่ๆเขาแนะนำ
อย่าส่งสายตามาไงอะพี่ก็เลยพูดให้
Yeah yeah buy me another one
แบ่งให้พี่ด้วยนะ ถ้าได้อ่ะ
อ่ะพี่ย่าเมื่อก่อนบอกว่าถ้าหลังแต่งงานจะต้องสร้างเรือนหอได้คุยกับพี่แบร์บ้างยัง
เออ อืม
ก็ในระดับหนึ่งค่ะ
อืม
แต่ว่าเนื่องจากว่า ทั้งคู่ตอนนี้คือยุ่งมากๆยุ่งแบบ
อืม
ไม่มีแทบแทบจะไม่ค่อยได้เจอกันด้วยซ้ำค่ะก็เลยยังไม่
ครับ
อืม
ได้แบบ
อืมตกตก
คุยเต็ม เต็มเต็ม
แต่เห็นพี่แม่บอกว่าจะเป็นแถวในเมืองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะยังไงก็ต้องในเมืองค่ะเพราะพี่แบร์เป็นนักกิจกรรมค่ะ
อืม
อ่า แต่ก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่ายังไงก็ต้องสร้างบ้านที่เป็นเรือนหอของเราสองคนที่ไม่ใช่บ้านพี่แบร์หรือบ้านญาติที่ทำอยู่ตอนนี้
Yes
อ่าก็ต้องมีบ้านเพิ่ม แต่ไว้ว่ากันหลังแต่งงานเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เราเล็งทำเลไว้ไหมว่าน่าจะได้แถวไหนหรือว่าอะไรมันจะต้องเริ่มจาก
อืม
เอ่อ น่าจะในเมืองเนี่ยแหละค่ะแบบแถวๆที่ที่ย่าอยู่
อืม เออ
เพราะว่าพี่แบร์ก็มียิม
อ่า
อ่าใช่
ซึ่งก็อยู่เอกมัย
อ่า
อ่า
โอ้ใจกลางเมืองเลยนะพี่ย่า
ใช่ค่ะก็
คือมีที่ดินอยู่แล้วหรือยังไงลูก
ดูดูไว้แล้วค่ะว่าอยากได้ตรงไหน
เออแต่ยังไม่ได้ซื้อที่ใช่ไหมฮะ
คุยคุยไว้ค่ะคุยคุย
เออ
อาจจะ
ไว้ค่ะ
หรือว่าพี่แบร์เขาซื้อที่ไว้แล้ว
ไม่อันนี้เราต้องแบ่งกันค่ะเราต้องเราต้องชอบกันทั้งคู่
อ๋อครึ่งครึ่ง
อ่าต้องต้องแชร์ความคิดกัน
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าที่อาจจะเป็นที่ในหมู่บ้านใหญ่ๆที่แบบว่าเออมีที่บ้างสำหรับไปซื้อสร้างบ้านเองได้ประมาณนั้นใช่ไหม
เออ
อ่
yeah
อ่าไอซี
า
เออเออ
โอ้
ทำไมทำไมทำไมถึงอยากได้เป็นที่ที่แบบว่าใกล้ที่เดิมใกล้บ้านย่าใกล้ยิมพี่แบร์
เพราะว่า เพราะว่ารู้สึกว่าในอนาคตทุกอย่างมันจะสะดวกขึ้นค่ะ
เออ เออ
ค่ะ ย่าเป็นคนติดบ้านค่ะ
อ่า
มากมากมากๆแล้วพี่แบร์เป็นนักกิจกรรม
อ่า
เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในที่ที่แบบเขาอยู่
ใกล้ใกล้เคียง
อ่า
ใกล้ แบบจะได้อย่างน้อยจะได้เจอกันทุกวันแน่นอน
อ่าอุ้ยได้วางแผนไกลมากเลยเนาะ
คิดคิดรอบคอบค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าย้ายออกไปไกลอะค่ะเราก็จะมันก็
เออ เออ
มีสิทธิ์ว่าเราอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อย
อ่าอันนี้คือเป็นการพี่แบร์เขารู้ไหมว่าเหตุผลข้อนี้ว่า
รู้รู้รู้ค่ะเขาเห็นด้วยค่ะ
เออ เออเออใกล้ยิม
ก็ยิม
ใช่ใช่
ทำเลโรงเรียนลูกด้วยไหมฮะ
ล่าสุดพี่
ไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นยังรู้สึกว่าดูแลตัวเองยังไม่ได้ค่ะก็ยังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้น
เอ อ เดี๋ยวแต่งก่อนเนาะค่อยว่ากันเรื่องอื่นเอออ่ะพี่แบร์ไปยิมบ่อยล่าสุดไปต่อย
ใช่
เอาต่อยมวยมวยต่อยมวย
มวยเห็นไหมฮะ
เห็นค่ะหนูไปด้วยค่ะวันนั้น
เป็นไงพี่พี่ย่าเป็นคนถ่ายไหมรูปนั้น
หนูไม่ได้เป็นคนถ่ายค่ะ
เออพี่แบร์เขาบอกว่ามันมีรูปขาสั้นกว่านั้นอีกอ่ะเมื่อวานเนี่ย
พี่แม่แต่งตัวโป๊เนาะ
เออ
อุ้ยเหรอย่าห่วงเหรอ
จริงๆเรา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 ดุ
เออจริงเออ
มีใครรู้สึกไหมคะ
เออ
เออใช่
เราเราดุเขาตั้งแต่วันไหน
หลังๆเขาเริ่มนะ
เออเออหลังหลัง
หลังๆเขาเริ่มโชว์เริ่มอะไรเนาะ
หลัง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 นี่แบบว่าเหมือนการโป๊จริง
ก็ หนูหนูเข้าใจว่ามันคือ
ชุดกีฬา
ชุดของ นักต่อยมวย
อ่า
เออ
เขาต้องการแบบความแบบ
ต้องตัว
เออคล่องตัวแล้วพี่ย่าห่วงไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ห่วง
ไม่ห้ามลงด้วย
ไม่ห้า
อ่า
แต่เราแซวเขาไหมคะว่าเออเดี๋ยวนี้แต่งตัวโป๊นะ
ก็กางเกงสั้นดี
อ่า แต่เขาบอกว่ามีคน
ไอตัวไอลูกที่เป็นกางเกงสั้นนี่คือย่าห้ามลงไหมเพราะว่าพี่แบร์เขาบอกเขาไม่ลงเขาไม่กล้าลงอันที่แบบสั้นมากๆอ่ะ
หนูยังไม่เห็นเลยค่ะ
เขาบอกย่าเห็นหมดแล้ว
ไม่
Liar
เออจริงเหรอ พี่แบร์เป็นไรโอเลยเหรอ
ไม่เห็นรูปแต่ว่าเห็นตอนที่เขา
หรือหรือว่าเห็นตัวจริง
อ่า
ซ้อมอะค่ะเห็นตอนที่เขาซ้อมแต่ไม่เห็นรูป
สองอ๋อ
เออเออเออ
ใช่ค่ะเหมือนแบบร้อนก็เลยถกอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มันมันมันสั้นแค่ไหนพี่ย่ามันเป็นแบบ underwear ดูเป็น underwear เลยหรือยังไงลูก
ก็ hot pants นะคะอารมณ์แบบ hot pants
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าพี่แบร์เขาลงย่าทำไงอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ก็โอเคค่ะ
เออเอ อย่าบอกหน่อยให้พี่แบร์ลง
แต่มีมีคนอื่นมีคนอยากดูมีคนอยากดู
อ่ะ ให้ให้
เออ
ชัดเจนไปแล้วนะเราอ่ะ
ลงเลยลงเลย
เออ
เออแต่ย่าไม่ห่วงพี่แบร์จะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้
ไม่ห่วง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลิกห่วงแล้วไหมพี่ย่าไม่แบบไม่ได้มีไม่
เขา เออไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกห่วงไม่ไม่เคยรู้สึกว่าห่วงว่าแบบพี่แม่ชอบลงรูปโป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อืม
เพราะว่า It's his body ค่ะ
อ่า
เออ อาจ จะภูมิใจ
If if he's happy then I'm happy with it ค่ะ
อ่า
เออ
No no hard feelings
ถ้าสร้าง
เผื่อเผื่อเป็นครั้งตัวเองบ้าง
อะไรนะ
เผื่อเป็นครั้งตัวตอนที่ตัวเองบ้าง
ใช่
เออ
อืม
ไม่ค่ะก็ก็ทั้งคู่ไม่ได้ไม่ได้มีใครแบบห่วงห้ามเรื่องน้ำหนักเลย
<laughs> เออ แต่พี่แบร์เขาหุ่น fit firm มากเลยนะคนชมกันแบบ
ค่ะ
เอา
พี่ย่าว่ายังไง
ขอขอขอส่วนตัวแล้ว
ส่วนตัว
ก็ก็เป็นเรื่องจริงค่ะเขา
เนี่ย
เออ
ตั้งใจค่ะเขาตั้งใจค่ะก็จริงๆย่าเข้าใจความตั้งใจของพี่แบร์ด้วยค่ะเพราะว่าเขาอยากเป็นตัวอย่างให้คนอื่นแบบหันมาดู
เออ
เออหันมาดูตัวเอง
หันขอโทษค่ะหันมาดูแลตัวเองแบบแบบ
เออ เออเออ
อือฮึ
พี่แบร์ออกกำลังกายหนักเลยพี่ย่าเคยบอกว่าเขาออกกำลังกายแบบจริงจังมาก
ใช่ค่ะก็ก็ทุกวันถ้าเป็นไปได้ก็คือทุกวัน
เออ แล้วเขาลากย่าไปด้วยอย่างงี้ย่าไม่มีใจอ่อนไปออกกับเขาบ้างเหรอฮะลูก
ออกหนัก
เขาไม่ค่อยชวนหนูอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
น้อยใจเหรอ
ไม่น้อยใจ
ๆดีกว่าชวนเราตีกันใช่ไหมคะดีกว่าชวนเราตีกัน
เออกลัวกลัวออกอาการแล้วติดกัน
เออ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ เพราะ
เราเราชอบคนละอย่างกันด้วยค่ะแบบพี่แบร์
อ่าพี่แนว
เออ
ชอบต่อยมวยย่าชอบไปขี่ม้าอะไร
ทาง อ่
อ่า
อย่างเงี้ยมันแบบกิจกรรมไม่ตรงกันพี่แบร์ชอบวิ่งย่าชอบว่ายน้ำแบบนี้ก็
า นะอ่า
อ๋อ
เมื่อพี่แบร์ไปวิ่งย่าก็ว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ตัวนะอ่
เออ
ไม่ได้ตรงกัน
า
แต่เวลาเขาไปออกกำลังกายพี่ย่าก็คือไปนั่งเฝ้านั่งรอได้
ไม่เคย
ยังไงรอ
เคยไหมไม่
ต่อยมวยไปด้วย
ได้ไหมลูกไม่ได้
ไม่เคย
ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยค่ะ
นานๆทีถึงจะแบบว่าไปไปอยู่กับเขาบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไม่เลยเหรอ
ไม่เลย
อะไรที่ไปดูต่อยมวยนี่คือยังไง
ไม่เคยเคยเคยค่ะ
หนูไปต่อยด้วย
อ๋อ
อ๋อไปต่อยด้วย
แต่ว่าตอนที่พี่แบร์ถ่ายรูปย่าไปเที่ยวบ้านเดมี่อยู่ค่ะ
อ๋อแวบไปเออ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 
อ่ะอยาก
อยากคิดว่าพี่พี่แบร์จะแบบว่าพัฒนาหุ่นไปมากกว่านี้อีกไหมหรือว่าเขาพอแล้ว
โอ้เป๊ะมากแล้ว
เออ
ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้ว
เออเท่านี้ก็ดีแล้วเนาะ
ใช่
สายตาอะไรคะ
เออ
อ่ะ
สายตาอะไร
<laughs>
พี่ย่าอีกเรื่องหนึ่งละครกับพี่ต่อของพี่แอน
กับต่อใช่ไหม
อ่ากับพี่ต่อธนภพ
ใช่
พูดได้แล้วเนาะ
พูดได้แล้วเขา
เขาเขาเขา
เออ
รู้กันหมดแล้วเขารู้กันหมดแล้ว
เรียกว่าขาขายายากับขาต่อ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออ เป็นไงเรื่องนี้พี่ย่า
ตื่นเต้นมากเลย
ในการเออ
อ๋อ หนูพูดได้แค่ไหนอ่ะ
อ่ะ
อ่ะอันละคร เป็น
I don't know เออ
อ่ะเรื่องเรื่องเรื่อง
เป็นเป็นเป็น
บทบาทของพี่ย่าจะเป็นไงในเรื่องนี้ เคยเห็นกันมาก่อนหน้านี้ไหมว่าเอ๋ยก็เราเห็นพี่ย่ามาเยอะแล้วนะทุกบทบาทแล้วนะแต่พอเรื่องนี้จะเป็นยัง
ไม่ได้ อ่ะอ่ะรู้ รู้สึก
นี่แหละสิ่งที่ย่าควรจะถามพี่แอนเมื่อวานว่าเราพูด
ไง
อืม
ได้แค่ไหน
เออ
แต่
อ่า
อ่ะจริงอ่ะร่วมงาน
ว่าย่าลืมถาม
เรื่องปัญหา
กับต่อรู้ได้เป็นยังไงครั้งแรก
เออ
ก็ดีใจค่ะ
ดีกว่า
อ่า
จริงๆอยากทำงานกับต่อมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าเราแบบเฉียดกันไปเฉียดกันมาตลอด
อืม
ก็รู้สึกว่าต่อเป็นนักแสดงมีฝีมือมากๆแล้วก็รู้สึกว่าการทำงานครั้งนี้น่าจะเป็นแบบแบบ
เออ
give and take ย่าน่าจะได้อะไรจากต่อ
อืม แต่พี่ย่าอืมแต่พี่ย่ารู้ใช่ไหมว่าพี่ย่าคือนักแสดงผู้หญิงที่พี่ต่อเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาก็อยากจะร่วมงานมาก
อยาก
ต่อเคยพูดกับย่าค่ะ
อ่
เออ
ย่าก็บอกเขาเหมือนกันว่าอยากร่วมงานด้วย
า อ่า
เออ
เก่งเก่งเกินแค่
อ่า
เออเก่งเกิน
แค่ เก่งเก่งเหลือเกิน
เอ
เอ
ออ่า
แบบแค่วัน
อ
fitting ก็รู้สึกแบบรู้สึกได้เลย work work
รู้สึกถึงพลังมีพลังงานจากเขาเนาะ
ใช่ค่ะก็เวิร์กช็อปกันมาพอสมควรแล้วด้วยค่ะแล้วก็
เก่งบวกเก่งนี่มันจะเป็นยังไงฮะทีนี้ คุณดูได้กำไร
สนุกแน่นอนค่ะสนุกแน่นอนค่ะเป็นเป็นละครที่เอ่อ
โคตรเก่งอ่ะ
เป็นยุคที่หนูชอบเป็นการส่วนตัว
ถ่ายยัง ถ่ายยังเนี่ย
อ่า
อ่า
ใช่ค่ะ
เออ
แนวแนวมันเป็นแนวไหนพี่ได้ละครเรื่องนี้
เป็น romance ค่ะ like super romance like romantic like
โรแมนติกเลย โอ้ยเว very very romance เลยเหรอ
แต่มันเป็นพีเรียดใช่ไหมอ่ะมันเป็น
very very romantic
เออโอ้ยพอ romance อย่างนี้พี่ณเดชน์ว่าไงครับ
โอ้ย โตโตกันแล้วไม่เขาไม่
เออ
เอ
อะไรแล้ว
อันนี้เขาดูได้ใช่ไหมคะพี่ณเดชน์ดูได้เรื่องนี้
อ
เออ
เออ
เออโอเคนะโอเคขอบคุณค่ะพี่ยา
โอเค ขอบคุณครับ